สวัสดีค่ะ เป็นฝ้ายธัญชนกค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโครงการใหม่แกะกล่องนะคะ ที่ชื่อว่า ONCE Pattaya ค่ะ บนพื้นที่พัทยาเหนือพัทยาสายสามด้านในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ Sales Gallery ONCE Pattaya ตั้งอยู่บนถนนเฉลิมพระเกียรติพัทยาสายสามในโซนพัทยาเหนือ ซึ่งเป็น sales gallery ถาวรที่ทาง HONOUR Group ทุ่มเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทในการสร้าง ออกแบบดีไซน์โดดเด่นมีการนำกระจกมาใช้ในการออกแบบ และกระจกที่ใช้เป็นกระจก สอง ชั้น สามารถกรองแสงได้นำโทนสี copper และ rose gold มาผสมผสานในการออกแบบทำให้ตัวอาคารโดดเด่น จนเป็นที่สะดุดตาและสวยงามมากๆค่ะ Sales Gallery สูงทั้งหมด ห้า ชั้น ประกอบด้วยห้องตัวอย่าง สาม ห้อง สำนักงานใหญ่ของ HONOUR Group และห้องสัมมนาบนชั้น สี่ และด้านล่างยังเป็นที่ตั้งของร้านคาเฟ่เก๋ๆที่ชื่อว่า Chris Licious Cafe ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ONCE Pattaya Sales Gallery แล้วนะคะ โครงการนี้ค่ะก็จะใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลค่ะ ห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงมอเตอร์เวย์นะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเลยละค่ะ นอกจากนี้นะคะ จากโครงการสามารถเดินทางไปเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ไม่กี่นาทีเท่านั้น ถัดไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอกับชายหาดพัทยาแล้วล่ะค่ะ โครงการ ONCE Pattaya เนี่ยด้านหน้าโครงการก็จะมีพื้นที่กว้างถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ ที่สำคัญไม่มีเกาะกลางค่ะ ลูกบ้านที่เข้าออกเนี่ยก็เข้าออกได้อย่างง่ายแล้วก็สบายมากๆนะคะ ONCE Pattaya เป็นคอนโดมิเนียมแบบ high-rise หนึ่งอาคารนะคะ มีทั้งหมด สามสิบสอง ชั้นค่ะ จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ห้องนะคะ บนเนื้อที่ สอง ไร่กว่าๆค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ mixed use แห่งแรกที่ครบวงจรที่สุดในพัทยาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็มีรูปแบบห้องทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ ทางห้องสตูดิโอนะคะ one bedroom two bedroom ค่ะ เดี๋ยวเฟรนไฟจะพาทุกคนนะคะ ไปชมห้องตัวอย่างที่ ONCE Pattaya Sales Gallery กัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหิวแล้วล่ะค่ะ ไปหาอะไรทานกันดีกว่า ไปกันเลย สำหรับลูกบ้าน ONCE Pattaya ทุกคนนะคะ จะได้รับสิทธิพิเศษค่ะ มานั่งจิบกาแฟชิลๆทานขนมกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันที่ Chris Licious Cafe ที่นี่เลยละค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเฟรนไฟขอสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะ การออกแบบภายนอกอาคารในสไตล์โมเดิร์น ตัวอาคารเป็นเส้นตั้งแนว Ultra Sleek ผสานกับเส้นแนวนอน Horizontal พร้อมใช้โทนสีโทน Timeless เพื่อให้โครงการสวยงามเป็นเวลานาน และยังออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียวตามช่องว่างของอาคาร และสวนตั้งแต่ชั้นล็อบบี้ ชั้น หก และชั้น สามสิบ การตกแต่งภายในตั้งแต่ส่วนล็อบบี้มีความหรูหราเหมือนโรงแรม ห้า ดาว โดยการใช้พื้นและผนังหินอ่อนตัดกับโลหะสีทองแดง โดยแบ่งพื้นที่เป็น สอง ส่วนคือ Semi Outdoor Lobby และ Indoor Lobby ชั้น สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง เป็นชั้นสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถเดินเชื่อมต่อกันกับสวนดาดฟ้า ชั้น สามสิบเอ็ด มีจุดเด่นที่สระว่ายน้ำ Infinity Edge ขนาดใหญ่ที่สามารถชมวิวทะเล และไฮไลท์ของจุดนี้คือสามารถชมพลุจากทางเทศกาลพลุนานาชาติที่จัดขึ้นที่พัทยาทุกปีได้จากมุมนี้ค่ะ และชั้นนี้ยังมีส่วนของ Kids Club สำหรับเด็กๆ และมี Sky Garden อีกด้วยที่มีการเล่นระดับทางเดินที่สามารถเชื่อมไปยังชั้น สามสิบสอง ชั้น สามสิบสอง เป็นชั้นของพื้นที่ส่วนกลางมี Cloud Sunken เป็นที่นั่งพักผ่อนที่สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำและนั่งชมวิวทะเลได้จากมุมนี้ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนของ Vanilla Sky Bar บาร์สำหรับพบปะสังสรรค์และนั่งพักผ่อน และ Sky Gym ห้องออกกำลังกายที่มีเครื่องเล่นแบบครบครันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น สาม ของ ONCE Pattaya Sales Gallery แล้วนะคะ ห้องแรกที่เฟรนไฟจะพาไปชมค่ะ เป็นห้องแบบสตูดิโอ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดหก ตารางเมตรนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าด้านในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เข้ามาห้องแรกนะคะ โซนแรกเนี่ยที่เราเจอก็จะเป็นห้องครัวนะคะ สังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบ built-in มีช่องว่างให้วางตู้เย็น แล้วก็ให้วางไมโครเวฟด้วยนะคะ ในส่วนของซิงค์น้ำเตาไฟฟ้ารวมถึง hood ดูดควันนะคะ ทางโครงการก็จัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกที่สามารถเลื่อนปิดกั้นได้นะคะ ทั้งกั้นห้องครัวนะคะ รวมไปถึงห้องนอน นี่ตรงข้ามห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเป็นไฟชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกระจกแบบติดไฟให้ด้วยนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถที่จะแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้ แต่งตัวตรงนี้ก็ได้นะคะ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีการแบ่งอย่างชัดเจน ทั้งฝั่งแห้งแล้วก็ฝั่งเปียกนะคะ นอกจากนี้โครงการเขาก็มีการเตรียม shower box ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ shower box กว้างมากๆเลยนะคะ ฝักบัวมีอยู่สองแบบเช่นกันค่ะ เป็นแบบ hand shower แล้วก็ rain shower นะคะ ให้บรรยากาศในการอาบน้ำแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนของห้องสตูดิโอนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะมีตู้เสื้อผ้าเตียงรวมถึงโซฟาตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบนอนเตียงกว้างๆเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ห้า ฟุต หก ฟุตนะคะ เต็มที่เลยค่ะ มีผนังตรงนี้ก็กว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ จัดวางที่ลงตัวมากๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจก ซึ่งเราสามารถชมวิวได้นะคะ จิบชาจิบกาแฟนะคะ อ่านหนังสือในวันหยุดได้แบบชิลๆเลยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ นอกจากห้องนอนที่กว้างมากๆแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจัดเต็มในส่วนของระเบียงด้วยนะคะ กว้างมากเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ระเบียงค่ะ ห้องนอนแบบสตูดิโอจะให้ความโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่าเขามีความสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ มีการจัดวาง layout ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงได้รับความนิยมมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฟรนไฟจะพาทุกคนค่ะ ไปชมห้องต่อไปกันเลยนะคะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ห้อง one bedroom แล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ ตารางเมตรค่ะ อีกหนึ่งส่วนนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการ ONCE Pattaya ก็คือนี่เลยค่ะ ชั้นวางรองเท้านะคะ จริงๆไม่ใช่ชั้นละค่ะเรียกเป็นตู้เลยดีกว่า เขาใช้พื้นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ความยาวเนี่ยตั้งแต่ตรงพื้นเลยนะคะ ถึงเพดาน นั่นหมายความว่าสามารถใส่ของใส่รองเท้าได้เยอะมากๆเลยนะคะ พื้นที่แรกที่เราเข้ามาแล้วจะเจอค่ะนั่นคือห้องครัวนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้แบบ built-in มีช่องว่างให้ใส่ตู้เย็นนะคะ รวมถึงไมโครเวฟอีกด้วย ทางโครงการเองเนี่ยก็จะมีการเตรียมเตาไฟฟ้าแล้วก็ hood ดูดควันให้กับลูกบ้านทุกคนด้วยนะคะ แน่นอนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่โล่งอยู่ก็สามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ ดินเนอร์กันภายในครอบครัวได้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องครัวนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะคะ ทางโครงการก็บอกมาอีกด้วยว่าจะให้โต๊ะวางทีวีนะคะ แน่นอนว่าสาวๆ healthy หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยที่รักในสุขภาพ สามารถใช้พื้นที่ด้านหน้าทีวีตรงนี้นะคะ ออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่เฟรนไฟชอบมากๆ เพราะว่าเขาให้พื้นที่กับลูกบ้านได้จัดเต็มจริงๆค่ะ กับระเบียงที่กว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่เบื่อในการออกกำลังกายในห้องนั่งเล่นแล้วเนี่ยสามารถย้ายมาออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะจัดงานปาร์ตี้แบบ indoor และ outdoor ก็ได้ค่ะต่อมาเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งห้อง one bedroom จะมีการมีความแตกต่างจากห้องแบบสตูดิโอตรงที่ว่าเขาจะมีการแยกอย่างชัดเจน แยกจากห้องครัวนะคะ แยกจากห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนด้วยการใช้นี่เลย กระจกบานสไลด์นะคะ เก๋มากๆ ความเก๋ของเขาอยู่ตรงที่ว่าเขาคิดถึงขั้นที่ว่าไม่อยากให้เปลืองพื้นที่นะคะ โดยการที่ซ่อนกระจกเนี่ยไว้หลังตู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากได้พื้นที่ส่วนตัวสามารถปิดบานสไลด์แบบนี้ได้นะคะ อืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตได้เลยค่ะ ถัดจากห้องนอนนะคะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจแบบเล็กๆละกัน แต่ว่าวิวเนี่ยหลักร้อยล้านเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ใช้กระจกแบบเข้ามุม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่สามารถจะมองเห็นมุมของเมืองพัทยาได้อย่างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เฟรนส์ฟรายชอบมากๆเลยนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ โครงการก็จะเตรียมเตียงไว้ให้นะคะ รวมถึงตู้เสื้อผ้าอีกด้วย แล้วก็โซฟาให้ด้วยค่ะ มาในโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ทั้ง his และก็ her นะคะ ถ้าเกิดอาศัยร่วมกันกับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่อยู่กันเป็นครอบครัว และทั้งหมดนี่คือห้องแบบ one bedroom ค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ รวมถึงคนที่ชอบในการใช้ชีวิตแบบส่วนตัวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวเลยละค่ะ เราจะมาดูกันต่อนะคะ ห้องตัวอย่าง two bedroom ค่ะ ที่นี่เขาจะมี สอง แบบนะคะ ทั้ง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องตัวอย่างแบบ two bedroom จะมีพื้นที่ ห้าสิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเผื่อมีคนอยู่ <laughs> เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับห้องครัวค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นแบบ full furnish นะคะ มีช่องว่างให้วางตู้เย็นนะคะไมโครเวฟค่ะ แน่นอนว่าทางโครงการนะคะ ก็จะมีซิงค์น้ำมีเตาไฟฟ้ารวมถึงฮูดดูดควันให้นะคะ อย่างที่เป็นไฟบอกไปนะคะว่าห้องตัวอย่าง two bedroom ค่ะ จะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแรกเนี่ยที่ติดกับห้องครัว ก็จะมีพื้นที่ค่ะที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ ในห้องครัวค่ะยังมีพื้นที่เหลือกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง สี่ ที่นั่งทีเดียวค่ะ ไฮไลท์ของห้อง two bedroom นะคะ จะอยู่ที่ห้องนอน master ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ นอกจากเตียง รวมไปถึงตู้ใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โซฟาค่ะ ทางโครงการก็ได้เตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะที่เราเห็นก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะสำหรับวางโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ มาตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการค่ะ มีรูปเฟรนช์ฟรายวางก็ทักทายกันได้นะคะ รอต้อนรับทุกคนอยู่ค่ะ มองจากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นกระจกนะคะ กว้างมากๆที่เราสามารถชมวิวของเมืองพัทยาได้ค่ะ ถัดจากเตียงนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะที่มีทั้งสองฝั่งค่ะ เรียกได้ว่าเก็บเสื้อผ้าได้จุใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเสื้อผ้าเยอะเดี๋ยวไม่ต้องกลัวว่าจะหาเสื้อผ้าไม่เจอเพราะว่าเขาติดไฟไว้ให้ด้วยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่สำคัญมีเก๊ะด้านล่างให้ด้วย นี่ ให้ดูเก๊ะด้วยนะคะ มีเก๊ะเล็กๆไว้ใส่ของด้วยนะคะ นอกจากเก๊ะเล็กๆแล้วเนี่ย ด้านบนก็จะมีชั้นวางแบบลึกมากๆเลยนะคะ นี่ล้วงยังไม่ถึงเลย เอาไว้ใส่กระเป๋าก็ได้ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ห้องน้ำในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำที่แยกออกจากห้องครัวห้องนั่งเล่นนะคะ รวมถึงห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกชัดเจนค่ะ ห้องฝั่งแห้งนะคะ แล้วก็ฝั่งเปียกค่ะ กระจกก็จะเป็นแบบติดไฟเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะกับห้องนอนเล็กนะคะ มาต่อกันที่ห้องนอนเล็กนะคะ จริงๆก็เรียกว่าห้องนอนเล็กก็ไม่ถูกค่ะ เพราะว่าให้พื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ เขามีการตกแต่งโดยการใช้กระจกแบบ rose gold บนผนังเนี่ยแหละค่ะทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ luxury มากๆเลยค่ะ ฝั่งติดกับเตียงนะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าจะตั้งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ ความพิเศษของห้องนอนเล็กค่ะ นั่นคือระเบียง ที่มีขนาดความกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะเดินมาปั๊บเนี่ยทะลุไปห้องนั่งเล่นได้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ จากห้องนอนเล็กนะคะ มาห้องนั่งเล่นค่ะ พื้นที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่กว้างพอสมควร สามารถทำกิจกรรมกันได้ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือว่าสายปาร์ตี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่ห้องก็ได้นะคะ ห้อง two bedroom แบบนี้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าจะให้เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ มาชมบรรยากาศชิลๆของทะเลพัทยากันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเอ่อห้อง two bedroom ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ ONCE Pattaya ค่ะทำเลดีโครงการดีห้องพักสวยมากๆเลยนะคะ และช่วงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็มีโปรโมชั่นให้กับคนที่เข้ามาซื้อ ด้วยการแถมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ทั้งแอร์ตู้เย็นทีวีและไมโครเวฟอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังมีโปรแกรม Worry Free Package นะคะ นั่นหมายความว่าหากโครงการไม่ผ่าน อี ไอ เอ หรือมีการยกเลิกกลางคันค่ะ รวมไปถึงลูกบ้านเนี่ยกู้ไม่ผ่าน ยินดีที่จะคืนเงินด้วยนะคะ นอกจากนี้เขายังมีบริการ Resale และ Rental Service ด้วยเรียกได้ว่าครบครันและจัดเต็มมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะเข้ามาชมโครงการ ONCE Pattaya Sales Gallery ได้นะคะ ที่พัทยาเหนือพัทยาสาย สาม ค่ะ และทั้งหมดนี้คือโครงการ ONCE Pattaya เป็นไฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ